ครับผม สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง หลังจากเบิ่งเต้ายองไปแล้วพี่น้องมาเบิ่งเต้าหยือไปที่นี่
เดี๋ยวนี้อีหลีอันนี้พูดเถียง ยื้ออีหลี
ไอ้บอย
จากพี่ลิชัยไป
เอามาจากไหนเนอกกับ นี่ก็มาเยี่ยมบ้านอีหลานะครับ เรียนบ่ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ เรียนบ่ไกลกันครับ ก็เรียนอยู่นี่ครับบ้านบักน้อยนานะครับแม่ พี่น้องเนาะ
บ้านปะเขียบ
บักน้อยนานะครับ
ก็เจ้าสิพิมพ์หน่วยนาไปบ่ถูกเด้ <laughs> โอ้ยข่อยมักยามเจ้าล่ำแหมเสียงเจ้าคือใหญ่ได้ใจแท้
ไม่ให้จะเสียงเลยครับ
ตุ้ย
เป็นเราอยากไปรับจ้างไปหลองไปลำอยู่ในทุ่งนานะดำนาเกี่ยวเขาไม่ได้ดำไปดำหลง
ไม่ให้จะเสียงเลย
ว่าใหญ่จะเสียงเด้อครับว่าซั่นเด้อเพิ่นว่า
ไอ้ที่ไอ้ว่าเอ๊ะยังก่อนนะไอ้ว่านี่นึกถึงเสียงงอของถึงต้องมาเบิ่ง
ไป
เอ้า
มาหาน้องเขาเจอดารานะครับเต่ายองแล้วก็พ่อแอ
เหงา
เออเราคือ
อีแหล่ผ้าเอื้อนจำอีแหล่ไปปะน้องแหล่ไปมาหน่อย
โอ้ยแม่นแล้วมันก็อันนั้นเนาะ
ไปมา
พ่อแอ
โอ้ยอยากได้
เอ้า
จับกล่องเนี่ย
อยากได้อีหยัง
ได้คลิป
ตั้งไว้ได้ไหมฮะมึงตั้งไว้ตั้งน้ำดาคือจังมัน
พอแล้ว
แสดงว่าไอ้สั่งตั้งเดี๋ยวน้ำมันบ่ถือดามเลย
เป็นหยัง
เอาไปวัดเดียวของเขา
เขาก็บ่ได้หัวแห้งดอกอันผู้อันโลกสวยนั่นก็ได้เขาก็หัวแต่ในกล่องเขา
เออมันก็เลยเสียงดัง
เอ้ยจับให้นะ
จะได้กว่านั้นแม่
ก็หมายว่าสิมาใส่เขาอะนะ
เอาทำทางเบิ่งแม่ของ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้าเบิ่งคลิปผ่านกล้องบันผ่านโทรศัพท์ล่ะพี่น้อง
พี่น้องก็สิยังก่อนนะอันเขาเอิ้นยังก่อนนะเอิ้นว่ายังก่อนนะเรียนแบบเรียกเขาเอิ้นว่าเรียนแบบยัง
สอนความ
เออสอนความให้เบิ่งว่ามีแก็บหัวจะได้
เลียนแบบจังไดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคำอีสานนี่มึงต้องถามกูเด้
มันแม่มันขึ้นออกบ่ออก
โอ้ยก็ไปก็พวกสูก็ไปอยู่ไทยโรดเนาะ
เออคนอยู่ไทยก็ประมาณนั้นแหละ
คิดคำลาวคำอีสานไม่ออก
ลืมหมดแล้วลืมกับเพื่อนตัวเอง
เอ้ยลืมสัน
สังลาง
ก็เขาไปโดนเขาก็เลยลืม
ที่
ใช่เขาก็เลยลืมกับเพื่อนตัวเอง
ก็ไปอยู่ไทยโรดเนาะ
จากที่สันดานดีหน่อยตอนนี้สันดานเสียหมดแล้ว
เบิ่งในเด้อมื้อแลงมีห้องน้ำบ่
ประสาทด้วย
เบิ่งในเด้อมื้อแลงมีห้องน้ำบ่
มีบ่บู
โอ้
บ้านหยังก็คือบ้านบักเขียบ
มื้อแลงนี่ย้านผม
มันเป็นตำบลหมักเขียวไม่ใช่
คันแม่นผมบ่คือเก่ามื้อแลงอั่น
ก็
ทักให้เด้อ
เนี่ย
คือบ่คือเก่า
เอ้าเจะ
ตอนแรกมาแล้วสุดต้นใหม่ก็เก่าแต่แท้เลย
นี่แหม่เทียบ
ยังดู
เทียบบ่าย3กว่าๆนี่นะเทียบบ่คือเก่า
โอ้
ผม
เป็น
บ่แม่นหยังเด้
ใครอยากเป็นเศรษฐี
หาเงินใส่หนี้ค่าเลข <laughs> ก็เลยบ่คือเก่า
แม่เจอทางกี่โมงที่หลัง
โอ้
อะไรผู้หายหลาย
หอมแน่ก็บ่ได้ทั้งขี้มูกใส่
อ๋อ แม่นหยอกมันมักแล้วบักโดอยู่ได้หมดมื้อคันมันมีคนหยอก
เรื่องนี้
มันได้หาผู้อยู่
เออมันเป็นหาผู้หยอก น่ะ
คือบ้านน่ะมักหยอกมาก
มาเนาะโอ้ยลูกพี่เอกบ่มา
น่ะ
เออแล้วคือบ่มาเอาวันนี้
เพื่อนเห็นบ่
เราไปเบิ่งเฮียน
มันเอามือก่ายพุ่นเด้บัดทีนี้
เราว่าสร้างบ่มาเฮ็ดเฮียนแล้วว่า
น่ะ เอามือก่ายพุ่นเด้
เราก็อยากให้มันแล้วติแต่ว่าสร้างบ่เข้าใจเรา
อ้อ
เราก็บอกให้มัน
ผู้ใด ผู้ใดบ่มา
ลูกพี่เอกลูกพี่แหล่
เอ้าคือบ่มา
แหล่รัตนะ
ร้อนเนี่ย มันเหมือนราคาออก
ปกติบ่พลาดนะ
ฮะ
ปกติเลาบ่พลาดเดะ
เราสิไปนำเอาสร้างมาเฮ็ดเฮียน
อ๋อ
สร้างบ่มาเฮ็ดเฮียนเราอยากให้มันแล้วเร็วๆเราว่า นำเอาสร้างมาเฮ็ดเฮียนกันซั่นล่ะ
นี่ล่ะช่างคันแม่นได้จ่ายเงินไปแล้ว
เออว่าจั่งซั้นล่ะ
เออสิบ่ค่อยอยากเฮ็ดงาน
แม่นใครแน่แต่บ่ทันได้ได้เงินเนาะ
เพราะว่าส่ำเฮ็ดงาน แม่นเพราะว่าช่างคันแม่นได้เงินไปแล้วส่ำเฮ็ดงานใช้หนี้
แม่น
ใช้เงินไปหมดแล้วเดะ
ก็บ่อยากมาเฮ็ดแม่น
แม่น อันนั้นคือเหตุผลว่าแม่นสนิทกันปานใดกับช่างก็อย่าฟ้าวจ่ายเงินหมด
แม่นอีหลีเลย
มันไว้ใจบ่ได้เรื่องเงินเรื่องทอง
แม่นเป็นเงินเนาะ
เอ้าพอว่าเฮ็ดงานใช้หนี้ผู้ใดอยากมาเฮ็ดแม่นบ่
อุ้ยออกข่าวแตกสดๆกระต่ายกันย้อนเรื่องเงินทองนี่ล่ะ
แม่น แม่นแต่พี่แต่น้องก็บ่แม่นพี่เป็นน้องเด้อ
แม่น
เรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ
อุ้ยมันบ่พอกับเจ้าของมันบ่ฮู้อีหลีเด้เรื่องเงินเรื่องทองนี่อันตรายบักคัก
แม่น
บ่อยากรวยเลยแหมข่อยอยาก
โอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่าย
<laughs>
3กว่าๆมื้อนี้ก็เบิ่งกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บ่เทื่อข้อยช็อก
เฮ้ย
หาเงินใช้หาเงินใช้หนี้ค่าเลข
เออว่า อีพ่อข่อยคือจะได้พ่อเพิ่นสิมาตอนเที่ยงถ่ายคลิปเพิ่นลุ้นเลขอยู่
มันบอก
เพิ่นน่าจะลุ้นเลขอยู่นี่ล่ะ
แม่น
เพิ่นน่าจะมาลุ้นอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยไผรุ่นเลขก็บ่คือมาเดียวดอก
เอออัน
ฮ้องกากๆว่ามันถือ
ผู้จัดการก็ว่าจะมา
อ่างวดที่แล้วเพิ่นรู้อยู่นี่ตัว
ผู้จัดการก็ว่าจะมา
รู้บ่
อืม
ผลปรากฏว่า
มื้อ
ปรากฏว่า
มิด
<laughs> ฮ้องกันแล้วไอ้นอนอยู่อู่
หา
มา
ใช่ปะ
เลขซื้ออยู่ได้ซื้อตัวใด
เดียวฮ้องบักอย่างแรงหนึ่ง
บัดมาเบิ่งอั่นบ่ถูกซ้ำเลขอั้น
ผู้จัดการมาเดียวฮ้องว่าซั่น
เออว่ามันเจ้าของถูกแล้วว่าไปเบิ่ง
พอไปเบิ่งแล้วบ่ได้ซื้ออ่ะ
บ่ถูก
ยกเลิกว่าซั่น
มึงสิฮ้องเฮ็ดหยังซั้นเดะ
ยกเลิกข้อความว่าซั่น
ก็ได้ว่าบ่ได้บ่ถูกบ่ที่นอนเบิดแรงปางงาง
อยากซื้ออันนั้นแม่อ้าย
มันบ่
52แม่
ซื้อตั๋วนะ
บ่กล้า
มื้ออื่นเด้ล่ะ
บ่กล้าซื้ออยากบ่ซื้อนะ
เอ้า
โอ้
มื้อนี้เพิ่นก็ซื้อตัวใดก็ว่าตัวเจ้าของซื้อเอา
ดีแล้วล่ะอย่าไปหาซื้อเถาะ
เออเอามันๆทุกคนค่ะ
มาทุกคนเด้อครับ
ลุ้นนำดีกว่ามันจังม่วน
มันๆทุกคน
ไอ้แดง
ท่องๆๆอุ้งอิง
เอาเด้อพี่น้อง
อิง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 เพียง
อุ้งอิง
จะมาเด้อบ่ได้ขี้คร้านเด้อสาธุเด้ออุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงว่าตีหวยลำสังทอง
ได้อีหลีเด้ เออสังทอง <laughs> แบบอีหลี 3 วัน
สังทองมา 30,000แล้ว
แต่เมื่อคืนน้อง
ค่อยขายเนาะ
แต่เมื่อคืนน้อง
เอ้าอีหลีเด้อแต่ว่า
สาธุเด้อว่าสิ
เห็นบ่มีที่ไหน
แปลกแต่จริง
ลำสังทองต่อกัน3วัน
แปลก
เออ
บ่มีดอก
แต่จริงแม่นบ่
30,000แล้วเด้
ที่แหลกจำปา
บ่เกิน3 มื้อดอก
ว่า
ที่แหลก
ยันนี่
แตะ
เอ้า
โตอั่น
เบิ่งดูเลขลาวมื้อวาน
อีหลาเองก็ยังส่องเจ้าของ
มาออกได้88
เออ
อืม
อั่นเสี่ยนนท์ว่าอั่น พ่อมี8ในใจแล้วอั่น อีหล่าเอามาจักโตดูว่าซั้น อั่นมัก8ไปแล้วว่าซั้นออก88อีหลีคนถูกกันแซวซะ
เนาะ
ต้องถือแล้วเมื่อวาน 88
488โอ้คนถือบักอย่างหลายเด้อ
เขาไปซื้อเหล้าก่อนอยู่แล้วล่ะ
เขาเจ้าเบิ่งคลิปเขาเจ้าก็พากันถูกแซวซะ
อืม
มื้อคืนก็โอนมาทางบ่าวโทนแหน่ โอนมาเป็นมาลัยให้อีหล่า
อืม
มาเด้อแซ่บหลาย
บัดผู้อยู่นำนี่แหล้ว
พี่น้อง
นี่บอกเขาเจ้าว่าอั่น เจ้าโชคดีแล้วเจ้าได้มาอยู่กับอีหล่าแต่ว่าโชคเรื่องดวงวาสนาเจ้าอั่น เรื่องเสี่ยงดวงเจ้าบ่มีเจ้าหมดแล้วคือว่าติ ถือว่าโชคดีคักแล้วได้มาอยู่กับอีหล่าที่เขาเจ้าว่า
น้องพี่น้อง
แซ่บบ่
อย่างไรบ้าง
เบิ่งแหน่เด้อห้องน้ำมีบ่มื้อแลง
เขาอยู่นี่แหละจะไป
มื้อโอ้ยมื้อคืนนี่ปวดท้องหิจักสิไปเข้าทางใด เฮ็ดจั่งใดวะอดจน
พู้นแหล้วอ้ายก็อดบ่ได้อ้ายก็ย่างอ้อมสังกะสีไปเข้าห้องน้ำทางหน้าพู้นน่ะ
โอ้ย
อีหลี
อดจน
บอกแล้วเขาพร้อมคอย
บ่กล้าเข้าป่าเพิ่นว่าผีประสาท
บอกแล้วว่าเขาพร้อมคอย
มันไปอันนี้สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้มันบ่ปวด
กับเต้ย ขี่รถออกกันพอขากลับขี่ออกมาประมาณพอปั๊มแวะเลย บ่ไหวแล้วซั่นกับเต้ยสองคน
มีภาษามึงภาษาของมึงหูแล้วล้างรถไฟเนี่ยว้าย
มันเป็นหยัง
ซับบอกมันอยู่บ่อยมัน
ต้องเขียนติดบ่
เออแล้วมันล่ะ
ต้องเขียนติดท้ายรถว่าที่หมาเยี่ยว
ไอฮอตดีจนว่ายับรถหนี <laughs> รถนี้ข่อยไป
เนี่ยต้องเขียนติดท้ายรถที่หมาเยี่ยวอันนี้มันสิบ่กล้าเหี่ยว
เนาะ ข้างหลังเปียกเบิดน้ำขังแท้
<laughs> ที่หมาเยี่ยวว่าจั่งซี้เด้อ
อืมยังมา
ติดท้ายรถ
ใครอยู่บ่เหี่ยวใส่ล้อรถ
คนจั่งสิบ่กล้าเหี่ยวใส่
กับเต้นคอยเอาไปติดหน้าเต้นนี่ก็วงจรเขามาแหม่วางอยู่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งช่องแม่แก้มกับช่องเบิ่งช่องบ่าวอีสานล่ะมุมเดียวกันเป๊ะเลย
ครับ
9นาทีแล้วเด้นี่
มันขึ้นไปเตยนะฮะเป็นไงครับ
อืม
เอาจักนาที
ยึบ
นะครับมันขึ้นไปเตยนะฮะเป็นไงนะ
อืม
ก็
มา
มันบ่
ม่วนอยู่ครับก็
อยากมาเบิ่งนำเขา
ไม่ได้
อืม
เป็นคน ไปนำหมอลำก็จริงแต่ว่าเป็นคนบ่ค่อยมักหมอลำแหม
อ้าว
ยังไงครับ
รถเดียว
อยาก
ไปไว้ตัววัน
สิออกตัววางได้บ่
ก็ มาเบิ่งหมอลำญ้อนอีหล่าว่าง่ายๆเนาะ
ครับ ผมบ่ได้มักผมก็บ่ได้มักหมอลำนี่แต่ว่ามาเป็นหมอลำได้จังได
นั่นเอ้า
อีหลี
อืมในใจมันก็ต้องมีหม้องมักของหั้น อืม
บ่ได้มักบ่ได้มักว่าสิมาเป็นหมอลำหมู่จังซี่แหม ใน
มาลำซิ่งเลยข่อยแต่ว่าข่อยก็เลยมาเป็นหมอลำซิ่ง
ใจมักร้องเพลงอยู่มักร้องมักรำอยู่แต่ว่าบ่ได้มักสิมาอยู่หมอลำหมู่
ในใจที่อยากเรียนลำซิ่ง
ในใจที่แรก
โอ้ยเนี่ยลงผลมาเลยใส่ถ้วยหน่อยพุ่นเนาะสุดเดียวใส่ถ้วยใหญ่
แต่พอมันมาแล้วก็มาเถอะ
ไม่ได้มาแล้วก็โอ้
โอ้แล้วเนาะ
ผมมาเรื่อยๆตัว
เอ้า กระเป๋าน้อยนี่คนประมูลต้องว่าบักหลายพันเด้นี่
มาเรื่อยๆแต่ว่า
5,000พุ่น
เออ
ครับ จะใส่ล่ำใจว่า
กระเป๋ามันเด้อ
กระเป๋าหน่อยบ่กระเป๋าไป
กระเป๋าลิปสติก
5,000 วันนี้ไม่ขาย ได้ถึงล่ำมือคือ
ไอ้บอย ให้แม่แก้มเนี่ย จะ 20 นาทีแล้ว
อุ้ยว่า
มา ใช่ป่ะ
รวมสองสองนะ 20 นาที
แม่นอยู่
โอ้ย พี่น้อง
มาพี่น้อง
เป็นตาห่วงแท้เนาะ ห้องน้ำมื้อแลงมีบ่เนาะ
นี่ มันบ่ฮอดมื้อแลงดอก เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ว่าน้ำลายใหญ่นะคะ
ขายบัตรเนี่ย ขายบัตรเนี่ย
ขายบัตร ขายบัตร ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วค่ะ 3,333 บาทนะคะ 1,119 บาทค่ะพี่น้อง สนับสนุนโดย
วันที่ วันที่
ฮะ
วันที่
วันที่
เอา
16 17 18 นะคะ
สนับสนุนโดยเถ้าแก่น้อยบ่
ว้าย สมบูรณ์ชีวิตโอเลย มรกตตาลุงอรุณ
โอ้ ไลฟ์สดวันที่ 19 เนาะครับผมเนาะ อีหลาน้อยกับบอสโจ ของเถ้าแก่น้อยเนาะ
โอ้
อ๋อ
เออ แม่นอีหลี
อยู่ละแวกใกล้ๆ งานล่ะ บอสโจว่าเนาะครับผม
แม่นๆๆ
ของเถ้าแก่น้อย
เอาลงคลิปนี้
ตลาดเถ้าแก่น้อย
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ ทาง
แต่เย็น
ทางดีถือว่าไว้เอาขากล้องมาตั้งแล้วครับ
ปวดแขนเพิ่นแล้วลองตัว
เฮ้ย โอ้ เพิ่นไล